วันนี้ก็มาพบววกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครเคยมาเมื่อปีที่แล้วก็คงจะรู้จักววกันบ้างแล้วนะคะ ก็ในในส่วนเริ่มต้นเนี่ยก่อนที่จะเข้าของผลงานวิจัยเนี่ยก็อยากจะขอแนะนำววนิดนึงนะคะว่าววทำอะไรบ้างนะคะเผื่อนอกนอกเหนือจากผลงานที่มาแสดงในวันนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะมาใช้บริการววในส่วนอื่นที่ที่ตรงกับท่านได้นะคะ ก็บทบาทของววเนี่ยค่ะววเป็นองค์กรที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะคะแล้วก็จะพยายามที่จะมุ่งเน้นให้นำงานวิจัยเนี่ยไปพัฒนาผู้ประกอบการนะคะ เพื่อให้สามารถนำนวัตกรรมเนี่ยไปแข่งขันได้นะคะ การดำเนินงานของววเนี่ยมีด้วยกัน สี่ ส่วนด้วยกันนะคะ เรามีการวิจัยพัฒนานะคะ เรามีการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการบริการวิจัย วิเคราะห์ทดสอบสอบเทียบ แล้วก็รวมถึงการบริการธุรกิจเทคโนโลยีทางด้าน โอ ท็อป เอส เอ็ม อี ด้วยนะคะ ในส่วนของงานวิจัยเราเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ กลุ่มที่สองจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ไม่ใช่อาหารนะคะ กลุ่มที่สามจะเป็นพลังงานทดแทน และกลุ่มที่สี่จะเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อม แล้วก็รวมถึงการทำเครื่องจักรด้วยนะคะ เพื่อลดการใช้แรงงานคนหรือว่าลดขั้นตอนลดลดเวลานะคะ การถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่สู่ชุมชนและก็เชิงพาณิชย์นะคะ สู่ชุมชนเนี่ยเราก็จะไปอยู่ตามช่วยเหลือชุมชนในด้านการถ่ายทอดเพื่อให้เขาสร้างงานสร้างอาชีพนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกันที่สามศูนย์ด้วยกันทั้งเป็นที่ลำตะคอง สิ่งแวดล้อมสแกล่าแล้วก็ศูนย์พัฒนาเกษตรที่สูงนะคะ ส่วนในส่วนของด้านเชิงพาณิชย์เนี่ยเหมือนในวันนี้ค่ะที่ววมานะคะ เรามีผลงานที่พร้อมถ่ายทอดสู่เชิงพาณิชย์ เกิดจากงานวิจัยของววนะคะ เรามีการวิจัยแล้วก็ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ เพื่อให้ท่านเนี่ยนำผลิตภัณฑ์เนี่ย ไปไปผลิตแล้วก็จำหน่ายได้นะคะ แล้วก็รวมถึงเมื่อถ้าเกิดหรือว่าหรือว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะท่านมีมีผลิตภัณฑ์ของท่านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ท่านต้องการที่จะ ขอการรับรองมาตรฐานขออย.หรือว่าขอ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะคะ ทางเราเนี่ยก็มีการให้บริการวิเคราะห์ทดสอบสอบเทียบด้วยนะคะ เช่น การวิเคราะห์หาเชื้อจุลินทรีย์ในในผลิตภัณฑ์อาหาร การหาฉลากโภชนาการหรืออะไรต่างๆ เพื่อให้ท่านเนี่ยไปขออย.ได้นะคะ รวมถึงมีการตรวจประเมินรับรองระบบคุณภาพ เช่น ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะคะ เราเป็นเราเป็น inspection body นะคะ ก็ท่านก็สามารถมาขอการรับรองจากเราได้นะคะ รวมถึงเราจะเป็นบริการที่ปรึกษาบริการการวิจัยด้วย เช่นถ้าเกิดท่านมีไอเดียใหม่ๆ หรือว่าท่านมีผลงานผลิตภัณฑ์ของท่านอยู่แล้ว แล้วก็ต้องการพัฒนาให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆนะคะ ให้คำแนะนำท่านได้นะคะ ก็ มาปรึกษาทางด้านววได้นะคะ อันนี้ก็คือที่เราไปช่วยผู้ประกอบการ ก็ทั้งพัฒนาทางด้าน process ปรับปรุงกระบวนการผลิตพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็พัฒนาบรรจุภัณฑ์ ก่อนที่จะ รับว่าเราท่านสนใจผลิตภัณฑ์อะไรบ้างแล้วนะคะก็ขอให้แจ้งให้ทราบนิดนึงก่อนว่าถ้าเกิดเมื่อท่านฟังการบรรยายจากนักวิจัยหรือว่าจากประไพศรีไปแล้วนะคะแล้วก็ท่านสนใจที่จะรับถ่ายทอดเทคโนโลยีและเรามีขั้นตอนอย่างไรบ้างภายในววนะคะขั้นตอนแรกคือเราเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อท่านเมื่อท่านมีความสนใจนะคะก็สามารถเดินไปที่บูธววได้นะคะแล้วก็ยื่นความจำนงกรอกว่าท่านสนใจตัวไหนนะคะทางทางเราเนี่ยค่ะจะส่งข้อเสนอโครงการไปท่านพิจารณาภายในข้อเสนอโครงการเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยว่าเราจะทำอะไรให้ท่านบ้างมีขั้นตอนอย่างไรผลผลิตผลลัพธ์เป็นอย่างไรบ้างนะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรบ้างนะคะท่านก็พิจารณาจากข้อเสนอโครงการเราเมื่อมีการตกลงกันแล้วนะคะก็จะมีการทำสัญญาการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะคะซึ่งการสัญญาถ่ายทอดเทคโนโลยีเนี่ยวันนี้ที่เรามาเนี่ยจะเป็นแบบ non exclusive นะคะคือสามารถให้หลายให้ให้ให้สูตรหรือว่าให้สิทธิ์เนี่ยในให้ผู้ประกอบการหลายรายได้นะคะก็ท่านก็เอาสูตรของเราเนี่ยไปผลิตนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ ถ้าเกิดสนใจแล้วเนี่ยเอกสารในการทำสัญญาเนี่ยก็จะมีที่ท่านต้องเตรียมมาร่วมทำสัญญากับเรานะคะอันที่หนึ่งก็คือจะเป็นหนังสือจดทะเบียนบริษัทซึ่งในการจดหนังสือจดทะเบียนเนี่ยจะต้องเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ท่านสามารถผลิตผลิตภัณฑ์ที่เราถ่ายทอดไปให้ได้ด้วยนะคะรวมถึงอันที่สองก็คือจะเป็นบัตรประชาชนของผู้ที่มีอำนาจลงนามเช่นถ้าเกิดเป็นประธานบริษัทหรือเป็นกรรมการหรือเป็นกรรมการผู้จัดการนะคะหรือว่าหรือไม่ก็คือถูกมอบอำนาจมาเพื่อให้มาลงนามได้นะคะก็จะเกิดการการทำสัญญาร่วมกันแล้วก็เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีกันไปนะคะ วันนี้ที่เกิดในภาพรวมนะคะก็ไม่เราไม่ได้มีผลงานมาในห้องนี้ห้องเดียวนะคะวันนี้ววก็นำผลงานมาถึงสามสิบเก้าผลงานด้วยกันนะคะที่มาเพื่อให้ท่านเนี่ยได้ได้เรียกว่าอะไรดีเรียกว่าว่ามาช้อปปิ้งไปเกิดธุรกิจใหม่นะคะก็ดูคร่าวๆนะคะก็จะมีอาหารที่ที่มีอยู่นะคะคือผลิตภัณฑ์อาหารห้าโรคสำหรับผู้สูงอายุนะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรก็คือเราทำขึ้นมาเพื่อ มีส่วนผสมและส่วนประกอบนะคะที่เหมาะกับ ทางด้านผู้สูงอายุที่มีอาหารห้าโรคต่างๆนะคะก็โรคที่เรา โฟกัสเอาไว้เนี่ยก็จะมีโรคกระดูกพรุนนะคะจะมีโรคเบาหวานโรคเกาต์นะคะ แล้วก็มีโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะรวมถึงโรคสมองและระบบประสาทด้วยซึ่งจากการที่เราทำวิจัยมาเนี่ยห้าโรคเนี่ยนะคะจะเป็นโรคที่เป็นค่อนข้างเยอะกับผู้สูงวัยนะคะก็ การรับประทานอาหารเนี่ยก็จะมีส่วนที่มีความจำเป็นเหมือนกันเวลาเพราะว่าคุณหมอบอกว่าเวลาเราป่วยเนี่ยต้องให้เราควบคุมอาหารนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เราที่เราทำออกมาเนี่ยก็จะมีการคุมน้ำตาลคุมโซเดียมคุมอะไรด้วยนะคะก็จะมีสัดส่วนที่เหมาะสมในการรับประทานนะคะ แล้วก็รวมถึงยังมีผลิตภัณฑ์พวกแปรรูปจากมังคุดเงาะลองกองอันนี้คือเพื่อช่วยในการที่เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ผลไม้ของเราต่างๆแทนที่จะขายผลสดอย่างเดียวนะคะก็เราก็มีสูตรให้นะคะ ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ใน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 ปีนี้นะคะเมื่อเมื่อเรามีผลงานวิจัยใหม่ๆออกมาแล้วนะคะเราก็จะมีพวกทางด้านซุปไก่ดำตังกุยนะคะอันนี้ค่ะแล้วก็เส้นเส้นพาสต้านะคะโดยโดยเราทำเอาตัวทางด้าน ผักผลไม้นะคะมาทำเป็นเป็นสกัดเป็นใยอาหารแล้วมาทำมาใส่เป็นเส้นพาสต้าด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะพวกพวกนี้ค่ะผลิตภัณฑ์เนี่ยที่เราทำขึ้นมาให้ในวันนี้ค่ะก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ มีการวิเคราะห์ทดสอบนะคะว่ามีส่วนประกอบมีสารสำคัญอะไรเท่าไหร่บ้างในผลิตภัณฑ์นั้นนะคะก็จะมีผลการวิเคราะห์ทดสอบไปให้ท่านด้วยถ้าเกิดท่านรับถ่ายทอดไปนะคะท่านก็สามารถเอาไปขึ้นทะเบียนอย.ได้เลยนะคะ ก็อันนี้คือจะเป็นตัวคร่าวๆเป็นภาพรวมของผลงานวิจัยที่ววนำมาเสนอในวันนี้นะคะก็ส่วนในห้องนี้นะคะที่ มีความสนใจเป็นพิเศษก็คือจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ลองกองพร้อมดื่มกับแยมลองกองใช่ไหมคะตัวน้ำลองกองพร้อมดื่มเนี่ยค่ะก็คือเรา น้ำลองกองเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันไม่ไม่เกิดทำเป็นเครื่องดื่มขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าตัวลองกองเนี่ย มันมันมีการคั้นยากพอเวลาคั้นปุ๊บเนี่ยมันจะต้องใช้แรงงานคนค่อนข้างเยอะแล้วก็เครื่องมือเครื่องจักรยังไม่ค่อยมีนะคะทำให้เกิดเมื่อน้ำลองกองเนี่ยถูกคั้นออกมาเนี่ยอาจจะมีรสชาติขมเพราะว่าเกิดจากเมล็ดนะคะทางนักวิจัยววเนี่ยก็ได้ทำการพัฒนาตัวเครื่องดื่มตัวเครื่องจักรนะคะเพื่อคั้นตัวผลไม้เนื้ออ่อนโดยเฉพาะลองกองขึ้นมานะคะก็ทำให้เราเนี่ยสามารถแปรรูปน้ำลองกองได้นะคะ ในตัวของตัวน้ำลองกองพร้อมดื่มเนี่ยเราทำสูตรขึ้นมานะคะก็เป็นสูตรที่ เหมาะกับสำหรับผู้ประกอบการระดับเล็กด้วยนะคะเป็นทั้ง โอ ท็อป แล้วก็แล้วก็ระดับ S กับ M นะคะก็เพราะว่าใช้ใช้เทคโนโลยีไม่ยุ่งยากนะคะใช้เครื่องจักรไม่มากแล้วก็ แล้วก็ทำในอุตสาหกรรมก็คือจะเป็นการแปรรูปเนี่ย ที่ใช้ทางด้านตัวของขวดแก้วหรือขวดอะไรพวกนี้นะคะก็จะใช้เป็นแค่ตัว retort ธรรมดานะคะก็ไม่ไม่ได้มีการลงทุนอะไรสูงนะคะ โดยที่เราทำเนี่ยค่ะก็คือเราจะปรับรสชาติแล้วก็ใส่น้ำตาลฟรุกโตสนะคะแล้วก็มีการทำฆ่าเชื้ออยู่สองแบบก็คือจะเป็นแบบพาสเจอไรส์นะคะคือบรรจุขวดนะคะอันนี้จะมีอายุการเก็บรักษาที่หนึ่งเดือนในอุณหภูมิสี่องศาเซลเซียสนะคะและอีกอันนึงที่เราทำเนี่ยถ้าเกิดท่านจะมีเงินลงทุนเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็มีสูตรในการทำแบบ sterilize ด้วยนะคะคือบรรจุกล่องนะคะอันนี้จะมีอายุการเก็บรักษาเนี่ยมันน้อยกว่าหนึ่งปีที่อุณหภูมิยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะคะก็ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ก็ลองดูได้นะคะว่า เนี่ยค่ะตัวน้ำลองกองนะคะที่ท่านเห็นนะคะก็จะเป็นในในสูตรของเราเนี่ยจะเป็นมีทั้งเนื้อแล้วก็ทั้งน้ำอยู่ด้วยกันเลยนะคะก็ดูว่า เอ่อตัวเนี่ยค่ะมันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยนะคะก็ค่อนข้างน่ารับประทานนะคะแล้วก็สีค่อนข้างสวยด้วยนะคะ ค่ะก็ถ้าเกิดสนใจเพิ่มที่จะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่จะรับถ่ายทอดก็ที่ที่บูธววได้นะคะข้างนอกนะคะ